สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวม แนวทางเลขเด็ดสำนักดังนะคะ มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลย ไม่ว่าจะเป็นผลงานของเด่นบนเจ้าสัวพันล้านนะคะ บ้านไผ่เมืองพลค่ะ น้าอ้วน กระดานดำของแอดตี๋น้อยนะคะชุดเลขดับก็จะมีดับบนล่างของนนทรีค่ะ ดับหลักร้อยของอมตะนะคะ แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะแล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูเด่นบนของเจ้าสัวกันก่อนเลยนะคะอันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มา ก็ให้มาสี่ตัวด้วยกันค่ะ เลขเก้าก็เข้าไปเนาะ สลากออกเก้าเก้าศูนย์ ส่วนแนวทางงวดนี้เด่นบนของเจ้าสัวค่ะ ให้เลขเจ็ด เลขศูนย์ เลขหนึ่ง แล้วก็เลขสามก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของแอดเอื้อยล่า อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มา ก็พลาดไปหลุดไปนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้เด่นบนของแอดเอื้อยล่าให้เลขศูนย์เจาะชุดสามตัวก็จะให้ แปดศูนย์เจ็ด สองศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์เจ็ด สองตัวพิกัดบนก็คือ ศูนย์เจ็ด นะคะ ส่วนข้อมูลชุดล่างเลขเด่นให้เลขเจ็ด ตัวเจาะก็จะมี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม แล้วก็ เจ็ดสี่ ค่ะของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของบ้านไผ่เมืองพลกันเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มานะคะ ก็เข้าไปสำหรับ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ ไปออกเลขล่างเนาะ ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้ของเขาให้มา แปด คู่ชุดเหมือนเดิม ก็จะมี เจ็ดห้า แปดห้า เจ็ดหก แปดหก เจ็ดเก้า แปดเก้า เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ผลงานต่อมาก็จะเป็นของน้าอ้วนค่ะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มา ก็เข้าไปอยู่ตัวเจาะสำหรับเลข เก้าศูนย์ นะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้นะคะ เรามาดูตัวเด่นบนของเขากันก่อนค่ะ ก็ให้มาสามตัวนะคะ ก็จะมีเลขเก้า เลขแปด แล้วก็เลขเจ็ด แนวทางงวดที่แล้วเลขศูนย์ก็เข้าไปนะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นตัวเจาะค่ะ ก็จะมี แปดเจ็ด แปดหก แปดห้า แปดสี่ เก้าแปด เก้าเจ็ด เก้าหก แล้วก็ เก้าห้า ชุดสามตัวก็จะให้ เก้าแปดเจ็ด เจ็ดแปดหก แล้วก็ แปดเก้าแปด ตัวเน้นของเขานะคะ สามตัวก็จะให้ เก้าแปดเจ็ด กับ เจ็ดแปดหก ค่ะ ชุดสองตัวก็จะมี แปดเจ็ดเจ็ดแปด แปดหกหกแปด ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ผลงานต่อมาก็จะเป็นของกระดานดำนะคะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาค่ะ ก็เข้าไปอยู่สำหรับ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ เลขบนนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้กระดานดำของ @ตี๋น้อยเลขเด่นให้มาสามตัว ก็จะมีเลขศูนย์ เลขสาม แล้วก็เลขหก ตัวเจาะเลขศูนย์ก็จะมี ศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์สอง ตัวเจาะเลขสามก็จะมี สามเจ็ด สามหนึ่ง สามสี่ แล้วก็ สามสอง ตัวเจาะเลขหกก็จะมี หกเจ็ด หกหนึ่ง หกสี่ แล้วก็ หกสอง นะคะ จริงๆผลงานของเขาให้มาตัวเลขก็ไม่เยอะเลยเนาะ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างค่ะ ใครชื่นชอบก็แคปเก็บไว้เป็นแนวทางได้ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ชุดเลขดับกันเลยนะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยเนาะ ทางกองสลากไม่มีเลขดับนะคะ ถ้าชนเลขเด่นยังไงให้เลือกไว้ก่อนค่ะ ชุดแรกก็จะเป็นดับหลักสิบของแอดจีรนันท์ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขแปดมานะคะ สลากออก เก้าเก้าศูนย์ หลักสิบออกเป็นเลขเก้าก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ดับหลักสิบของแอดจีรนันท์ให้เลขเจ็ด อันนี้เขาเปลี่ยนภาพพื้นหลังใหม่นะคะ ชุดข้อมูลแรกเต็มค่ะ ต่อมาค่ะ จะเป็นดับหลักสิบของแอดจีรนันท์เหมือนกัน แต่เป็นรูปภาพดอกไม้พื้นหลังนะคะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขศูนย์มา สลากออก เก้าเก้าศูนย์ หลักสิบออกเป็นเลขเก้าก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหลักสิบของแอดจีรนันท์ให้เลขเก้าค่ะ แอดก็ขอบคุณของแอดจีรนันท์ด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นดับหลักร้อยของอาจารย์อินทรเทวนคร แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขสามกับเลขเจ็ดมาค่ะ สลากออก เก้าเก้าศูนย์ หลักร้อยออกเป็นเลขเก้าก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหลักร้อยของอาจารย์อินทรเทวนคร ให้เลขสามกับเลขศูนย์ค่ะ ส่วนดับบนทุกหลักของเขาแนวทางงวดนี้ให้เลขเก้า ส่วนดับล่างทุกหลักของเขาแนวทางงวดที่แล้วให้เลขหนึ่งมา สลากออกหนึ่งสี่ก็ไม่ผ่านนะคะ อันนี้ก็หลุดติดต่อกันมาสามงวดแล้วเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของเขาให้ตัวเดิมคือเลขหนึ่งนะคะ ของเขาก็ฝากบอกมาว่ารับไว้พิจารณาก่อนก็ได้เนาะ เพราะหลุดมาสามงวดแล้วค่ะ แอดก็ขอบคุณของอาจารย์อินทรเทวนครด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นดับบนทุกหลักของนนทรี อันนี้ก็เป็นผลงานสถิติย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีค่ะ ส่วนแนวทางงวดที่ผ่านมาดับบนทุกหลักของเขาให้เลขสองมา สลากออก เก้าเก้าศูนย์ ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนทุกหลักของนนทรีให้เลขหนึ่ง ชุดต่อมาจะเป็นดับล่างทุกหลักของเขานะคะ อันนี้ก็เป็นผลงานสถิติย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีมาเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนแนวทางงวดที่ผ่านมาดับล่างทุกหลักของเขาให้เลขสี่มา สลากออกหนึ่งสี่ก็ไม่ผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของนนทรีให้เลขหนึ่งตัวเดิมค่ะ แอดก็ขอบคุณของนนทรีด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นดับหลักร้อยของอมตะ แนวทางงวดที่แล้วให้เลขสี่มา สลากออกเก้าเก้าศูนย์ หลักร้อยออกเป็นเลขเก้าก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหลักร้อยนะคะของอมตะให้เลขเจ็ด แอดก็ขอบคุณของอมตะด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลในชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้ค่ะ เดี๋ยวถ้าแอดเจอแอดจะนำมาแบ่งปันให้เนาะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ